บอกแล้ว
น้องเอวต่ำไง
ห้ามกดยางห้ามจะเอยางนะคะ
ผ่านสอง
เออ เพื่อสุดแค่สู
โดนได้นี่
ไผ่นะ อ้าวอย่า
หลุดออกไปเลยหนึ่งคนสีกรมหลุดแล้วหนึ่ง
ไอ้หัวชายเท
ลูกละเอา
ผ่านสี
ห้าม่ถือยางห้ามถือยาง
ถือได้ถือได้
เอาอีกเป็นยุติ
ผ่านห้า
โอ้ถึงเลยอยู่
เอวโดนได้
ถืออย่างได้แต่ว่า
เอวโดนได้
ก็เลิศเลิศเลิศ
ผ่านหนึ่งถือได้เลย
เลิศ
ผ่าน
อีแมนเลิศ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 
สองสีส้ม ผ่าน
เอาลืมถ่ายรูป
สาม
อ่าทุกอย่างทำทุกอย่าง
ผ่านสี่
เลิศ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 
สี่ที่สามเพียงตาอ้วนเป็นอ้วนอ้วน
อาจารย์อ่า
เลิศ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 
พระอีกเนี่ย ผมไม่รู้จักชื่อนักกีฬานะคะ
เลิศ
สีชมพูนะคะมาแล้วผ่านหนึ่ง
เออโอ้โอ้ลูกหลานแล้วว่า
เอาเบิ้งในทักษิณเนี่ยเอาไปยุฟังผม
ผ่าน
วิชาการ
ไปยุฟังผม
สอง
พักเอ็ดพักเทสพัก
ผ่าน
เลิ
พัก
ศเลิศเลิศเลิศ
ก็เด้อ เท่าแล้วบักละ
มีนะมีนะ
สี่
ได้ยินค่ะ
ห้า
เอาเขาบอกให้นาง
ผ่านหก
นิทิศลงชามาแล้วนักกีฬาสีแดงคนแรก
สีแดงไป
เอา
สวัสดีครับ
แบบไหนดีเนี่ยมูลไหล
เฟรมเฟรม
สวัสดีเอฟ
สีแดง
ซี ด้วยกันนะฮะ
หนึ่ง
เออ
ว่าจะไปโดดสูง
ระวังติดลิขสิทธิ์ช่องครูนะครับ
สอง
ขายพันธุกันครับ
ถามแล้ว
ถามแล้วว่า
ผมจะลงก่อนแล้ว
ระวังนะครับเนื้อหาซ้ำครับ
<laughs> ผมจะลงก่อนคุณครับ
เอาไปจะโดดขึ้นมานั่งกันนี่ห้า
ห้าคืนละ
โอ้ยอีน่านี่เป็นตตีลังกามากเลยสู
อะไรไป
หก
บอกมันแรงไก่มันไก่อยู่
อ่ะทีนี้นะคะเมื่อกี้มันง่ายอ่ะ มันง่ายเกินไปเอาติ่งหูเลยได้ไหม เอาไหล่ก่อน
ไล่
เอาไหล่ก่อนนะคะเอาไหล่ก่อน กติกาไหล่นะคะให้ตีลังกาได้นะคะกติกาเอาติ่งหูนะคะครูวราพัฒน์บอกว่าติ่งหูเลยนะคะดูสมรรถภาพนักกีฬาแล้วติ่งหูไปเลยตีลังกาได้ค่ะ
ทิ้งหูเลย
ตอนนี้สีกลมเหลือเหลืออยู่ห้า
โดงโดงสู่เขาเด้อ
อาพัดเปิดนะคะ
ดิ
ห้ามยางลงมานะคะห้ามกดยางลงมา
เออ
สอง
บ้าบักแดง
เลิกเอา
สาม
ถูกละ นี่แน่
เอ อลูกไปสองสีกลม
ลาเขายังมาแพ้เต้นยางดิ
กิตติเดชเสือสูงเนินตีลังกาได
เออ้
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาคนสูงสูงดู
ผู้ใด
ออกมานี่ตายตายออกมานี่ ตายไปยงพี่
ยังไง
ฉันกับเจ้าบอแม่ อันไหน นัสักนัชา
เอาตายหนึ่งโมเมนต์บอกซีนั่นน่ะ
ปากเข้าไป
จับเอง นักเรียนแบบ ใส่ใส่ เนี่ยตัดคุณกันนะ
ตอนนี้สีส้มยังเหลือครบนะคะทั้งหกคนนั่นอยู่ปะ โอ้ยสีส้มเพื่อนทั้งสี่
เอาซีซีกลมตายหนึ่ง
ทักษิณ
ว่าไง
ทักษิณ
สีขาวด้วย
ให้เอาไป
ได้อยู่
ได้เลยสีชมพูยังเหลือเกือบครบ ครบไหมครบ
เออนะฮะ
บักแดงบักแดง บักแดงบักเถิกเออเลย
มีทีมวงชาบอกว่าเบาๆเล่นที่บ้านนะคะ
เฟรม
เฟรมนะคะเลิศมากนะคะทักษะการกระโดดสูงมากนะคะ
สีแดง
สีแดงเหลือกี่คน
สามเหลือหกคน
โอ้สีแดงเหลือครบนะคะ
สี่คนเหลือสี่คน
กระโดด อาสีแดงครบนะคะ
สุดท้าย
และสี แดงครบทุกคน
มา
ขอสลับคนถือยางดิฉันเอง
คนถือยางก็คือดิ
แม่สุดแขนมือ แม่สุดแขนยื่นมือใครเหลือครบมากที่สุดเป็นผู้ชนะไปเลยห้ามดึงยางลงมาพร้อมแล้วขอเสียงนกหวีดครับ ไป
แดง ไม่ได้ไม่ได้ห้ามกดยางห้ามกดยาง
กดยางนะครับกดยาง เอาเร็วเลยค่ะ
ไม่ได้ห้ามกดยาง
สีส้ม ขาสั่นๆมาก
กีติเดชเหนือสูงเนินว่ายังไง
แต้มเก่งมาก
ไม่ ลงไม่ลงทางผู้ใหญ่ขี่
อย่างคนเดียวคนเดียว
โอ้นอกแล้วเพื่อนนอกแล้ว
ไม่ต้อง
เออ
กระโดดกระโดดตีลังกา
กอดกอด
มาก่อนว้าย ไปสีพิตักความสามารถพิเศษของเรา ไม่ หนึ่งสอง ขายาวๆก็ไม่ถึงนะครับ มาเลยค่ะสีส้ม วงสวิงสวยมาก หนึ่งสอง เดี๋ยวเร็วลูกมาใกล้ๆมาใกล้ๆมา เดี๋ยวแขนเลยมันยังหนักอยู่เนี่ยอ่ะสู้
ฮึบฮึบ
ทักษิณ
หมดเดี๋ยวพี่พี่เพียง
ทักษิณมาวงสวิงเต็มขาก็ไม่ได้ มาเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เหลือพี่
มันยังคู่เมื่อยเฉ
ที่ลี
ไปเลย สีชมพู เดี๋ยวจะป้าจะป้าจะป้า อ่ะยอมนะยอม
มีนะ
ตีแล้วยอมนะครับ มีพี่บงชาติตีวงสวิงมา ว้าวของตัวเองสวยมาก เฟรมเฟรมเข้ามาใกล้ๆเฟรมเข้ามาใกล้ๆหนึ่งสองโอ้ไม่ได้นะคะ แรงอีก อีกสี่ท่าน
ตีลังกาตีลังกา
เห็นยังไงครับไม่ได้นะคะ เหลือสามคนตีละกาเร็วๆ อีกสองคนสละสิทธิ์นะคะ ยอมไม่ยอมลองดูค่ะทำได้อยู่แล้วถ้าเราสู้เราทำได้ค่ะ
มามาอีหล่าคุ้มยายแขนคุ้มยายแขน
หนึ่งสอง สละสิทธิ์ สีกลมอีกแล้ว
โอ้ย ชนะอีกแล้วเป็นอีกแล้วที่ที่กับชนะ
สีกลม จริงจริงจริง นี่